นายชวนชัย วรรณสิทธิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดราชโอรส กลุ่มบริหารวิชาการ ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ภูมิลำเนา หกสิบเก้า หมู่ สอง บ้านโนนแดง ตำบลบ้านตูม อำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี สถานะครอบครัว บิดา นายสนัด วรรณสิทธิ์ มารดา นางยวน วรรณสิทธิ์ อาชีพเกษตรกร มีพี่น้องรวมกันทั้งหมด ห้า คน เป็นชาย สาม คน เป็นหญิง สอง คน โดยเป็นพี่คนโต ประวัติการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จบการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านโนนแดง สพป.อุบลราชธานี เขต ห้า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นักธรรมชั้นเอก สำนักเรียนวัดสุวรรณรังสรรค์ อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เปรียญธรรมหกประโยค สำนักเรียนวัดศรีสุดาราม เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ เอกการสอนสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการทำงาน สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครูอันดับ คศหนึ่ง โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรรมการงานสารวัตรนักเรียนสิงห์เสมารักษ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หัวหน้าศูนย์การเรียนรู้คุณธรรม จริยธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หัวหน้ากิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รางวัลและความสำเร็จ ได้รับรางวัล ซีเซลอวอร์ด สพมหนึ่ง ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับรางวัลปิยชนคนการศึกษา สกสค กรุงเทพมหานคร ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดเพลงคุณธรรมระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ หกสิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันทักษะพื้นฐานด้านกีฬามวยสากลสมัครเล่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้ฝึกสอนดีเด่น การสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ทุกปีการศึกษา เป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศูนย์การเรียนรู้คุณธรรม จริยธรรม เจตคติและอุดมการณ์ในการทำงาน รองชวนชัย วรรณสิทธิ์ มีความมุ่งมั่นในการประกอบอาชีพครู ในตำแหน่งรองผู้บริหารสถานศึกษา ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครู ทุ่มเท เสียสละ ด้วยหลักของอุดมการณ์ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ด้วยการปฏิบัติตามระเบียบ วินัย โดยยึดข้อบังคับด้านคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพครู อย่างเคร่งครัด มีเป้าหมายสูงสุดคือ ตัวผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา มาตรฐานการศึกษา ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และแผนการศึกษาแห่งชาติ ยี่สิบ ปี พร้อมดำรงตนอยู่ด้วยการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนสืบต่อไป
ครับ สวัสดีครับ กระผมนายชวนชัย วรรณสิทธิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดราชโอรส ก่อนอื่นกระผมต้องขอขอบคุณ ท่านที่เป็นพระอรหันต์ในบ้านทั้งสองท่าน ก็คือคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อสนัดและคุณแม่ยวนวรรณสิทธิ์ ที่ได้ให้ลมหายใจ อบรมบ่มนิสัยให้ข้าพเจ้าจนมีทุกวันนี้ได้ และขอขอบคุณท่านที่เป็นอุปการะคุณ ขอกราบขอบพระคุณ ท่านพระพรหมเสนาบดี ท่านเจ้าวาดวัดปทุมคงคาราชวรวิหาร กราบขอบพระคุณท่านพระครูนวการวิมล ท่านเจ้าวาดวัดสิงห์ และขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์หลายๆท่านที่ข้าพเจ้าเคยร่วมงานมาด้วยกัน ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการประเสริฐกมลนาวิน ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการไพโรจน์สุวรรณภักดี ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์โคกทอง ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการประมาณชูพิพัฒน์ ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสุพจน์ล่าธรรม ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการบุญยพงษ์โพธิวัฒนัทและขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเทพพรอาจเวชและสุดท้ายขอขอบพระคุณเพื่อนพี่น้องครูโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ที่ข้าพเจ้าเคยได้ร่วมชีวิตร่วมสุขร่วมทุกข์กันในเรื่องกิจกรรมการเรียนการสอนการทำงานด้วยกันตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมา วันนี้ข้าพเจ้ามีความรู้สึกภูมิใจตื้นตันใจที่เห็นเพื่อนพี่น้องครูและผู้ที่มีอุปการะคุณหลายๆท่านได้มาส่งตัวที่ข้าพเจ้ามาที่โรงเรียนวัดราชโอรสครับกระผมมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะพัฒนาตนเองเป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่ดีมีคุณธรรม โดยเฉพาะโรงเรียนที่ข้าพเจ้ามาดำรงตำแหน่งนี้ก็คือโรงเรียนวัดราชโอรส ข้าพเจ้าจะนำพาแต่สิ่งที่ดีๆ น้อมนำแต่สิ่งที่ดีๆมาพัฒนาสถานศึกษา พัฒนาศักยภาพของบุตรหลานให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา ฉะนั้นวันนี้กราบขอบพระคุณโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์และกราบขอบพระคุณโรงเรียนวัดราชโอรสที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับ ขอบคุณมากครับ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใยจนฉันแปลกใจความ มรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดีขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ อืม ยิ่งรักเธอหมดใจ Oh.